สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
เราเตรียมส่งมอบรถนะคะ สวยๆ คันนี้กับน้องเล็กของเรานะคะ มิราจนะคะ ตัวสมาร์ทสีขาวนั่นเองค่ะ
ตัวท็อปล่าสุดของเรานี่เองนะครับตัวนี้นะครับราคาสีขาวแล้วราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ
อ่าแน่นอนเนาะถ้าเป็นสีทั่วไปก็จะถูกลงกว่านี้ เจ็ดพัน บาทค่ะ
อ่าอยู่ที่ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและแน่นอน
ใช่แล้ว ค่ะกับคันนี้
คันนี้เรามีเจ้าของรับเรียบร้อยแล้วนะครับรอรับแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ ก็เจ้าของกำลังจะเดินทางมานะคะ แล้วก็ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลย ลูกค้าเนี่ยมีสิทธิข้าราชการด้วย
โอ้โหนะครับถ้าได้สิทธิข้าราชการก็คือได้ได้งบพิเศษเพิ่มอีกนิดนึงด้วยเนาะ
ใช่ก็คุ้มค่ามากๆนะคะ
อ่า
ลูกค้าเลือกเลือกดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆตามสัญญาเนี่ยมันก็จะแสนกว่าเนาะแต่ว่า
อ่า
หักส่วนลดอะไรเรียบร้อยแล้วลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ
โอ้โหใช้ แปดหมื่นเจ็ดพัน แสดงว่าค่างวดก็ไม่แพงไม่แพงแน่นอนนะครับค่างวดอยู่ที่
โอ้ยเบาสบายเพียง หกพันสองร้อยสาม บาทต่องวดเท่านั้นค่ะ เจ็ดปีค่ะ
โอ้ และดอกเบี้ยเนี่ยครับบอกเลยว่าเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วอันนี้ก็ถูกที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว แล้วก็คงที่ตลอดสัญญาไม่มีปรับขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โหบอกเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับรถก็แต่งแล้วเนาะแต่นี้ลูกค้าจะแต่งแบบไม่ไม่ได้แต่งเยอะมาก
ใช่ก็คือแบบเน้นออปชันเดิมๆเนาะเพราะว่าตัวตัวท็อปเนี่ยก็ค่อนข้างมีออปชันมา full อยู่แล้วนะคะ
อ่านะครับเดี๋ยวมาดูของแต่งกันดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างคันนี้นะครับ
ใช่ ในในโปรของราคานี้นะคะ เราก็จะติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ มีกันสาดข้างมีเสาอากาศครีบฉลาม
โอ้โห
แล้วก็
โอ้โห
เนื่องจากตัวนี้เขาจะมีกล้องหลังมากับตัวรถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลือกรับเป็นตัวล็อกเทคแทนเสริมสร้างความปลอดภัยเหมือนกันค่ะ
อ่าล็อก อ่านะครับก็เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปนะครับกันขโมยได้ดีมากขึ้นนะครับ
มา ใช่แล้วก็ในเซตอะค่ะ เราจะมีกล้องหน้าแถมให้ แต่อันนี้ลูกค้าก็อัปเกรดเพิ่มเป็นตัวกล้องแท้มิตซูนะคะ ก็เพิ่มเงินอีกเล็กน้อยค่ะ
โห อ่าก็กล้องแท้ราคาจะสูงกว่านิดนึงนะแต่ว่าตัวเขาเรียกอะไรนะวัสดุแล้วก็การติดตั้งมันจะดูดีอ่ะ
ใช่ ดูดูดีดูแบบลงตัวกว่า แล้วก็จะต่อด้วยแบตต่อตรงเข้าที่ตัวแบตเตอรี่รถยนต์เลยนะคะ
อ่าและแน่นอนนะครับในแพ็คในแพ็กเกจของตัวท็อปแน่นอนมันก็ต้องมีแพ็กเกจห้าปีดูแลดีถึงใจด้วยนะครับฮะ
ใช่แล้วค่ะกับรุ่นนี้เนาะก็ฟรีนอกจากฟรีคูปองค่าแรงห้าปีแสนโลแล้วเราก็ยังมีฟรีค่าบำรุงรักษา
โอ้โห
เนาะทั้งตัวเคมีภัณฑ์ต่างๆตามการเข้าเช็คระยะนะคะตลอดสิบ สิบใบสิบระยะนี้ก็จะฟรีเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็จะแค่เติมน้ำมันแล้วก็ผ่อนค่างวดเท่านั้น
โอ้โหบอกเลยว่าใช้
โหสบายสบาย
ขับยาวๆแบบแทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครั่บตัวนี้
ใช ชิลมากๆถือว่าประหยัดมากจริงๆ
ใช่รวมถึงน้ำมันก็ถูกด้วยนะคันนี้กินน้ำมันก็
ถูกใช่ค่ะตัวนี้ก็คือแบบเพียง ยี่สิบ สามจุดสาม กิโลลิตรเท่านั้นอยู่แล้วด้วย
อือหือ
ก็คือแบบดีที่สุดถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ
โอ้ โอ้โหแล้วออปชันบอกเลยว่าคันนี้จริงๆท็อปก็อย่างที่บอกนะครับมันเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว
ใช่ ไฟหน้าเนาะก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ
นี่เลย
มี daylight มีไฟตัดหมอกครบถ้วน
โอ้โหกระจังหน้านี่จะตัดเป็นสีแดงมาให้ดูโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ล้อแม็กนะตัวนี้แม็กมาจากโรงงานด้วย
ใช่ เป็นแม็กสิบห้านะคะ พร้อมยางแบบโหเกรดดีพรีเมียมนะคะ
โอ้โห
ก็คือใช้แล้วก็ทนทานด้วยนะคะ ขับขี่นุ่มนวลนะคะ
อ่า
แบบ ดูโอเคเลยใช่
สวยงามมากนะครับรวมถึงตัวนี้กล้องหลังนะมาอย่างที่บอกเนาะมากับรถอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงตัวฟังก์ชันที่เป็นอ่าตัวช่วยเบรกอ่าช่วยเบรกชะลอความเร็วนะคะ
อัจฉริยะ อ่าใช่
เอฟ ซี เอ็ม ต่างๆ ยู เอ็ม เอส ต่างๆนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ยังมี cruise control ในรถนะคะเป็น
อ่ามีคุณ อ่าคุณคนล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับเดินทางไกลเนาะ
ใช่ ค่ะ ข้างในก็เป็นภายในก็เป็นเบาะผ้าผสมเบาะหนังเนาะ
อ่า
โดยมากแล้วจะเป็นเบาะผ้าเฉพาะแค่อ่าเลนที่สัมผัสเลนกลางสัมผัสตัวเราเฉยๆ
อ่าข้อดีก็คือแบบเวลาเขาเรียกอะไรนะตากแดดนานๆมันจะไม่ร้อน <laughs> ไม่ร้อนหลังมาก
ใช่ระบายความร้อนได้ดีค่ะ
นะครับ
แต่ว่าด้านข้างทั้งหมดเนาะก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะคะ
เนาะ อ่า
ดูแลรักษาง่าย
นะครับ แล้วตัวนี้ได้กุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับอันนี้บอกเลยว่ามีสะดวกสุดๆนะครับฮะ
ใช่
อือหือ
โอ้ก็แบบค่อนข้างแบบฟูเลยเนาะ เพราะว่าตัวจออะไรก็มาอยู่แล้วนะคะ
ใช
รองรั่บทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth วิทยุ โอ้โห ครบถ้วน
โอ้ โอ้โหบอกเลยถ้าเอาออปชันครบเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> ครับเพราะมันละเอียดมันเยอะมากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วแน่นอน
ใช่เลย ใช่ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราก็เตรียมที่จะรอต้อนรับลูกค้าแล้ว
อ่า
เพราะลูกค้าเดินทางไกลมาจากลพบุรีเลยค่ะ
โอ้โหนะครับแบบรถดีเลยนะครับแล้วแน่นอนเรามีน้องหมีนะครับเตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันอีกแล้วนะครับ
น้องหมี นอนแอ้งแม้งรออยู่ในรถแล้วนะคะ
อ่า
ยังไงเดี๋ยวเรามารอลูกค้าด้วยกันค่ะ
ครับไปกันเลยครับ